สวัสดีครับมาพบกับผมอาจารย์เต้ยศราวุธหลานดวงสุริยเนตรนะครับ ในรายการรู้ทันดวงนะครับก็สำหรับในวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของชื่อนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าเรื่องของชื่อเนี่ยมันเป็นอะไรที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าอุ้ยชื่อเนี่ยถ้าเปลี่ยนแล้วจะรวยถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะต้องดีขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันสามารถเปลี่ยนให้ดีขึ้นได้แต่ชื่อเดิมที่ท่านใช้อยู่บางทีอาจจะมีการแก้เคล็ดแบบง่ายๆนะครับก็สามารถที่จะใช้ชื่อเดิมได้โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อซึ่งในเรื่องของชื่อนี้เราอาจจะเรียกว่าวิชานามพยากรณ์ก็ได้นะครับซึ่งในตำราที่ผมเรียนมาได้รับการถ่ายทอดจากท่านอาจารย์ดวงสุริยเนตรนะครับซึ่งเป็นต้นตำราของโหราศาสตร์พม่าหรือโหราศาสตร์แบบอังควิชาซึ่งเป็นต้นตำราของโหราศาสตร์ในแบบต่างๆ ต้องบอกว่ามีหลากหลายวิธีการในการแก้เคล็ดหรือแก้ไขในเรื่องของชื่อที่ไม่เหมาะสมนะครับกับดวงชะตาแม้กระทั่งจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอย่างไรให้มันดีหรือเปลี่ยนอย่างไรให้สามารถที่จะบรรเทาวิบากกรรมในเรื่องต่างๆขึ้นมาได้ก็ต้องเป็นลักษณะของผู้ที่เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับที่สามารถจะทำได้ ในคราวที่แล้วนะครับเราพูดกันไปถึงชื่อในแบบเศษหนึ่งเศษสองเศษสามนะครับมาคราวนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับหลายๆท่านนี่น่าจะเริ่มมีความคล่องกันแล้วนะครับหลังจากที่ไปดูเทปย้อนหลังกันนะครับจนสามารถฝึกจนคล่อง อย่างน้อยที่สุดนะครับคุณก็จะสามารถรู้จุดดีจุดด้อยของชื่อแต่ละแบบได้วันนี้เรามาในชื่อที่มีผลรวมแล้วหารออกมาเหลือเป็นเศษสี่กับเศษห้านะครับซึ่งซึ่งตัวอย่างของชื่อที่เป็นเศษสี่นะครับลองดูก็จะมีชื่อกนกวรรณดำรงวรยุทธสมหวังสุรพลเพ็ญศรีอรไทยวิบูลย์สรพงษ์อย่างนี้นะครับเป็นชื่อที่เราเราท่านๆรู้จักกันดี ซึ่งในวิธีของการวิเคราะห์นะครับก็เพียงแค่แตกสระอักษรออกมาตามค่าดาวที่เราบอกกันไปในเทปแรกแล้วนะครับเอามารวมกันให้ได้แล้วก็เอาเจ็ดมาหารเหลือเศษเท่าไหร่นะครับอย่างชื่อประเภทพวกนี้ลองไปแตกกันดูนะครับก็จะเหลือเศษสี่นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับอันนี้เรายกชื่อธนากรนะครับเป็นชื่อที่หลายๆคนนี่แหมเจอกันเป็นประจำบางทีเป็นเพื่อนของตัวเองลองแตกดูนะครับอันเนี้ยรวมกันได้ยี่สิบห้าเอาเจ็ดหารเหลือเศษสี่เราเรียกว่าชื่อเป็นเศษสี่หรือชื่อแบบดาวพุธลักษณะของชื่อที่เป็นดาวพุธ จุดเด่นก็คืออยู่ที่เป็นคนที่มีความคิดมีโปรเจกต์มีโครงการมากมาย พวกนี้เราเรียกว่าพวกนักสร้างสรรค์ นักคิดนักโปรเจกต์ทั้งหลาย เหมาะกับชื่อเศษสี่มากที่สุดเลยนะครับ แต่บางคนที่ใช้เศษสี่ จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ขาดความมั่นใจในตัวเอง เหมือนคิดอะไรขึ้นมาแล้ว บางทีไม่กล้าที่จะตัดสินใจ อาจจะต้อง ถามพรรคพวกดูว่า เอ๊ะ ไอ้ที่เราคิดมาเนี่ย มันถูกหรือเปล่า เอ๊ะ มันดีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกับว่าต้องหยั่งเสียงกันหน่อย ไอ้แบบนี้มันก็จะเสียเวลาครับ เกิดไปเจอบางคนบอกดี อีกคนบอกไม่ดี ไอ้อย่างนี้ตัดสินใจไม่ได้เลยนะครับ เพราะนั้นคนที่มีชื่อแบบเศษสี่ หลักการเลยก็คือว่า จะต้องมีความมั่นใจในตัวเองให้มากเข้าไว้นะครับ อย่าไปฟังคนอื่นมาก ไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณจะไม่มีทางเดินของตัวเองเอาเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เตือนกันไว้สำหรับคนที่ใช้ชื่อเป็นเศษสี่นะครับ ถัดมาเศษห้านะครับ เศษห้าหรือดาวพฤหัสบดี ตัวอย่างเช่น ประคองนงนุชชวนชมนี่ ชูศรีสุนทร นภาพร ไตรภพสาธิตเกรียงศักดิ์ เห็นไหมครับ ชื่อที่เราคุ้นๆกันดี พวกเศษห้านะครับ ทำอย่างไรก็ดูตัวอย่างนะครับ อย่างที่เราเห็นอยู่นะครับ อย่างชื่อเรายกมาในนี้เรายกเป็นชื่อคุณสุนีนะครับ ชื่อสุนีเป็นดาวพฤหัสเนี่ย สอเสือเท่ากับเลขสามสระอุเลขหนึ่งนอนหนูเลขเจ็ดสระอีเลขหนึ่งรวมกันได้สิบสอง เอาเจ็ดหารเหลือเศษห้าเท่ากับดาวพฤหัสบดีเห็นไหมครับพฤหัสบดีเป็นดาวในทางโหราศาสตร์ที่เขาบอกว่าเป็นดาวครูบาอาจารย์ไม่ใช่ว่าคนชื่อสุนีหรือคนชื่อไตรภพแบบเมื่อกี้นะครับจะต้องไปเป็นครูบาอาจารย์นะครับแต่เราเปรียบเทียบเปรียบเทียบว่าคนที่ใช้ชื่อแบบเศษดาวพฤหัสเนี่ยมักจะเหมือนครูที่ต้องคอยกวดขันนักเรียนให้นักเรียนเดินในทางที่ถูกต้องปฏิบัติในสิ่งที่ดีเพราะนั้นพวกนี้มักจะเป็นคนยึดระเบียบยึดแบบแผนนะครับเหมือนครูสอนนักเรียนนั่นแหละพูดง่ายๆนักเรียนทำนอกครูสั่งไม่ได้อ่าต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่จะไปทำสี่ สาม สอง หนึ่งไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าผิดครูนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นลักษณะดาวพฤหัสชื่อเป็นเศษห้าแบบนี้เราเจอที่ไหนนะเราต้องรู้ตัวไว้ก่อนว่าเขาเปรียบเสมือนครูเขาเปรียบเสมือนผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นคือเราไปสอนเขาไปเถียงเขามันก็เหมือนโดนครูสั่งสอนไอ้อย่างเงี้ยมันจะเจ็บเอาด้วยซ้ำนะครับหรือบางทีนะครับดาวพฤหัสเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งบางทีมีการผูกใจเจ็บนะครับทำให้รู้สึกว่าแหมฉันต้องล้างแค้นฉันต้องเอาคืนไอ้นี่ก็เป็นข้อเสียของคนที่เป็นเศษห้าเหมือนกันแต่ข้อดีอย่างที่บอกก็คือมักจะเป็นคนที่ทำอะไรตามทำนองคลองธรรมนะครับทำตามระเบียบตามแบบแผนเป๊ะๆก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นชื่อแบบเศษห้าหรือดาวพฤหัสบดีนั่นเอง ก็วันนี้ก็จะได้เห็นตัวอย่างของเศษสี่กับเศษห้ากันไปแล้วนะครับก็ยังเหลือเศษหกกับเศษเจ็ดอีกสองเศษเท่านั้นเองนะครับต้องมาติดตามกันต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าท่านใดที่อยากจะให้ผมเนี่ยวิเคราะห์ชื่อของท่านนะครับว่าชื่อของท่านเป็นอย่างไรนะครับเหมาะสมแค่ไหนมีข้อดีข้อเสียอะไรหรือบางทีมีการแก้เคล็ด จากชื่อนามสกุลของท่านบ้างไหมบางท่านเนี่ยไม่มีวันเดือนปีเกิดมีแต่ชื่อนามสกุลก็สามารถเอามาพยากรณ์เป็นเรื่องของดวงชะตาตั้งแต่การใช้ชื่อนี้มาใช้นามสกุลนี้มาว่าเป็นอย่างไรนะครับในช่วงอายุไหนๆเป็นแบบไหนสามารถทำได้ทั้งนั้นนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถจะติดต่อทาง Inbox กันได้นะครับมาที่แอดมินของ Horoworld หรือโทรมาที่เบอร์นะครับซึ่งขึ้นที่หน้าจอนี้แล้วนะครับก็อยากจะให้วิเคราะห์ชื่อหรืออยากจะให้เปลี่ยนชื่ออย่างไรแจ้งมากันได้นะครับผมยินดีเสมอนะครับสำหรับเทปนี้ก็คงได้รับความรู้กันพอสมควรอย่าลืมนะครับเหลือเทปหน้าสุดท้ายแล้วนะครับเศษหกเศษเจ็ดจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันในเทปหน้าครับ